สวัสดีครับผมมาพ้ออีกแล้วครับ มื้อนี้ก็อยู่สวนยางพาราครับผม มื้อนี้มากรีดยาง นะครับ ยางนี่เพิ่งเปิดไปครับผม น้ำยางก็ ไหลอยู่ครับไหล ดีอยู่แต่ไหลแป๊บเดียวครับผมนี่ครับ ไหลแป๊บเดียวครับ มื้อนี้ก็ได้ว่าจ้างนะสำรานมาไถ แปลง ไว้ปลูกสับปะรดครับผมนี่ครับ เป็น ผานเจ็ดครับผม รอบสุดท้ายแล้ว ไถแล้วก็ปลูกเลยครับ นี่ครับ รถคูโบต้าคู่ใจของเพื่อนครับผม95แรงมากครับนี่ครับ เตรียมปลูกครับ อันนี้อยู่ประมาณ1 ไร่ครับผมนี่อยู่1 ไร่ อยู่1 ไร่ครับ เมื่อ2-3 วันที่แล้วให้เขามาปั่นครับมาปั่นหญ้าปั่นหยังออก มื่อนี้ให้เพิ่นมาไถครับผมนี่ ดินก็ชุ่มๆอยู่ครับ พาเบิ่งใกล้ๆ เป็นครับ เตรียมแปลงไว้ถ้าปลูกไอ้สับปะรด พันธุ์ปัตตาเวียของเขานี่แหละครับ สับปะรดศรีเชียงใหม่เขานี่แหละนะครับ แล้วนี่ก็ให้เขามาหว่านปุ๋ยครับมาหว่านปุ๋ยปรับสภาพเลยครับเห็นไหมครับเป็นเม็ดขาวๆครับ ให้คนงานมาหว่านปุ๋ยปรับสภาพดินน้ำ ดินนี่ถือว่าดีอยู่ครับผมดิน ดีอยู่ครับ มันมีต้นหมากม่วง ปลูกแซมครับ เอากับปลูกสับปะรดได้อยู่ครับผมค่อยๆปลูกเอา ครับโดยพื้นที่จำกัดเขาก็ปลูกได้หมดครับสับปะรดครับ สับปะรดมันเป็น พืช ต้องการแสงแดดครับผม ร่มนี่มัน บ่ค่อยมักถ้ามักแล้วมันโดดแล้วมันหยิบต้นน้อยครับต้นน้อยต้นรีบ ต้น เพราะว่ามันบ่ถึกแสงมันจะยื้อมันผลผลิตมันก็สิบ่ค่อยได้ครับผม แต่ส่ำนี้ก็สามารถปลูกได้อยู่ครับผมต้นบักม่วงยังบ่ใหญ่เทื่อ นะครับ ปลูกสับปะรด นะครับ เพิ่น ปรับแป๊บเดียวครับผม ด้วยผาน6หรือผาน7นะครับเดี๋ยวผมเบิ่งให้ เป็นน้าสามครับผมเป็นคนที่ ไถให้คู่ใจครับ ไถประจำครับผม รถเพิ่นแรงดีเลยครับ ผาน7ครับผม ใส่ผาน7 เพิ่นสิไถวนวนวนไปครับ เตรียมไว้จะปลูกสับปะรดหรือมักนัดบ้านเฮานี่แหละครับมักนัดศรีเชียงใหม่ครับผม ที่นี่ก็อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลหนองปากอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับ เป็นแหล่งปลูกสับปะรดที่เลื่องชื่อของจังหวัดหนองคายครับ ถ้าจะเป็นของหนองคายนี่ต้องศรีเชียงใหม่ครับผมอำเภอศรีเชียงใหม่เอา ชื่ออำเภอมาขึ้นมาเป็น ชื่อของสับปะรดครับ สับปะรดศรีเชียงใหม่ใครๆก็รู้ครับผม หวานฉ่ำครับนี่ครับ นะครับปลูกมันผสมผสานกันไปครับผมปรับสภาพดินนะ ปลูกแต่สับปะรดหลายกับ เราต้องหาพืชอย่างอื่นมา ขันไว้แน่นะครับนี่ครับนี่ปลูกประมาณสัก 5-6 ไร่ครับ นี่ก็สับปะรดครับสับปะรดของผมคือกันครับปลูกไปเมื่อต้นปีครับ เป็นไส้จุกปลูกครับจุกมันคือว่า ไอ้ยอดที่ว่ามันอยู่ถึงไอ้ ผลสับปะรดนะครับเขาเรียกว่าจุกครับนี่ครับ เอาจุกปลูก เพิ่งให้คนมาเอาหญ้าออก ใส่ปุ๋ยไปครับ เริ่มจะ เขียวแล้วครับ จุกกระปลูกได้นั่นครับเป็นแปลงเก่าที่เอา ลูกไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วครับ จะ มันกำลังปงยอดครับผมปงหนอออกมาเขาก็เอาไว้ถ้าปลูกต่อครับผม นะครับ พื้นที่ ว่างบ่ได้ครับต้องหา อย่างมาลงครับมาปลูกครับ นี่ก็สับปะรดเมื่อเก็บไปเมื่อต้นปีครับผม นี่ก็คิด เห็ดปลาเห็ดปลาต่อครับผม ปลาต่อหักแหนงไปปลูก ครับเอามาเบิ่งนี่ต่อครับผมปลูก ไถรอบนี้ก็ ปลูกเลยครับ สับปะรดศรีเชียงใหม่ครับ ไถแต่เช้าเลยครับผม7 โมงเช้า แดดร้อนครับผม แรงดีแรงดีครับ น้าสามเพิ่นไถดีครับผมไถดีแต่เพิ่นกับปลูกสับปะรดคือกันครับว่าแม่นว่าเพิ่นสิรับจ้างไถอย่างเดียวครับสับปะรดเพิ่นมีอยู่ประมาณเป็น100 ไร่ครับผมเพิ่นปลูก ไว้เป็น100 ไร่ครับ ครับ ไถ ป้า ไถเสร็จแล้วก็ปลูกเลยครับ เดี๋ยว ช่วงบ่ายผมก็ขน หน่อมาลงครับ มาไว้ให้คนงานปลูกครับผม ให้เพิ่นไถเสร็จก็ ไถเสร็จแล้วผมก็จะไปกรีดยาง กรีดยางเสร็จครับ ไปขนหน่อครับ ขนหน่อมาลงไว้ครับผม นี่ครับ หน่อมาลงไว้ให้เพิ่นปลูก มันก็เป็นป่าไผ่ครับ ปลูกผสมผสานไปกันไปครับ สวนยาง สวนยางของคุณย่าครับ กรีด ผมเพิ่งมากรีด สับปะรดนี่ เป็นแหล่งที่ปลูกเยอะที่สุดครับ ในอำเภอศรีเชียงใหม่ครับผม ตำบลหนองปาก มีตำบลหนองปาก บ้านหม้อ และพระพุทธบาทครับ เป็นแหล่งใหญ่ครับผม โอ้ อยู่นี่ก็หลายพันไร่ขึ้นครับ อยู่ตำบลหนองปากเนี่ยเยอะครับ โอ้ ปลูกสับปะรดพันธุ์ปัตตาเวียครับ เป็นสับปะรดเลื่องชื่อของอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายครับ พิมพ์ Google เบิ่งก็ได้ครับผม ว่าบอกว่าพิมพ์ว่าสับปะรดศรีเชียงใหม่ครับ มันจะเด้งขึ้นเลย ให้เบิ่งเลยครับผม รูปภาพรูปหยัง ข้อมูล แม่สามเพิ่นมาไถรอบนี้ก็ ปลูกแล้วเนาะ เพิ่นเฮ็ดดีครับผม เพิ่น เฮ็ดคือยังของเพิ่นล่ะครับ เฮ็ดคือยังเป็นที่ของเพิ่นครับ เพิ่นไถดี มื้อเช้าเพิ่นก็ไปไถของเพิ่นครับ เพิ่นก็ปลูกคือกันครับ มื้อนี้ มาสามล้าน ผู้ใดต้องการรถไถ ในละแวกตำบลหนองปาก อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย สามารถติดต่อได้ครับผม ไถไฮ่ไถสวนได้หมดครับ ไถนานี่ครับ ได้ครับ ครับ เพิ่นรับครับ เพิ่นรับ เพิ่นเป็นคนที่ขยันครับผม น้าสามล้าน ไว้ใจได้ นี่พื้นที่ผมก็ปลูกครับ ปลูกเตรียมไว้ มาแล้วครับ มาแล้ว เอาครับผม คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมจะมาอัปเดตให้ ชมกันเป็นประจำครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ